วันนี้มีอินเทอร์เน็ตหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็เลยจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาพูดคุยกันนะโปรตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผม กร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามา อัปเดตอินเทอร์เน็ตอีกหนึ่งตัวสำหรับค่าย True กันดีกว่านะครับอืมอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสามช่วงกันเลยทีเดียวนะครับอืมช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับสิบกิกอ่า พอใช้หมดสิบกิกไปแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ความเร็วสิบห้าเมกะบิตนะครับไอ้สิบกิกเนี่ยตรงช่วงหัวนะครับไม่จำกัดความเร็วนะครับก็คือเต็ม max เลยนะปู๊เท่าที่พื้นที่นั้นๆจับสัญญาณได้นะครับพอหมดความเร็วสูงแบบ ห้าจี ไปแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ความเร็วสิบห้าเมกะบิตนะครับก็คือวิ่งไม่เกินสิบห้าเมกะบิตนั่นเองแล้วก็จะใช้ได้เจ็ดสิบกิกะไบต์นะครับในความเร็วสิบห้าเมกะบิตนะครับอืม หัวสิบกิกนะความเร็วสูงนะครับแล้วมาช่วงกลางเนี่ยเร็วสิบห้านะครับใช้ได้เจ็ดสิบกิกหมดเจ็ดสิบกิกไปแล้วนะครับก็จะถูกลด speed ลงเหลือหนึ่งเมกะบิตนะครับก็จะเป็นช่วงหางนั่นเองนะครับหัว ความเร็วสูงสิบกิกนะครับตรงกลางสิบห้าเมกะบิตใช้ได้เจ็ดสิบกิก ส่วนปลายๆหมดเจ็ดสิบกิกไปแล้วเหลือหนึ่งเมกะบิตนะครับอ่าคงไม่งงกันนะ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับใช้ได้นานสามสิบวันและระบบจะต่ออายุให้หกเดือนด้วยกันนะครับแถม Wi-Fi ไม่อั้นมาใช้งานนะครับถ้าใครสนใจก็กดตามนี้ครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันสองห้าศูนย์สามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ก็จะเป็นการสมัคร แพ็กเกจความเร็วสูงหัวนะครับตรงกลางก็สิบ ห้า <laughs> ท้ายๆก็หนึ่งเมกนั่นเองผมเรียกแพ็กเกจนี้ไม่ถูกนะครับว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบไหนนะครับ เอาเป็นว่าหัวแรงกลางเบาๆท้ายๆก็เบาๆเลยก็แล้วกันนะครับ <laughs> และผมก็คิดว่าโปรตัวนี้ก็น่าจะอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ อาจจะอยู่ไม่นานนะอยู่ที่ทางค่ายนะครับว่าเขาจะเป็นผู้เอาโปรนี้ออกไปตอนไหนเวลาไหนนะครับก็อยู่ที่ทางค่ายนะแต่ปัจจุบันก็ยัง สมัครใช้งานได้อยู่นะครับเป็นราคาสองร้อยห้าสิบ บาทเฉลี่ยเป็นวันก็ตก วันละไม่ถึงสิบ บาทนะครับ ช่วงกลาง เจ็ดสิบ กิกเนี่ยผมว่าก็เป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็คือทั่วๆไปอะเล่นไม่หนักนะครับ ถ้าเล่นหนักๆนี่ เจ็ดสิบ นี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแต่ละคนใช้งานกันยังไงนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่พอ แต่บางคนนี่ก็เหลือเฟือนะครับ เจ็ดสิบ กิกสบายๆ ชิลๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งที่เป็นตัวเลือกในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สุดแล้วแต่ว่าจะใช้งานกันหรือไม่นะครับ ผมก็แค่อ่าเป็นตัวกลางนำมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ อืมว่ามันมีแบบนี้อยู่นะ แนะนำโปรเสริมต่างๆ ว่ามันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ <laughs> ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตโปรเสริมกันเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ ถ้าผมมีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะมาบอกเล่าและพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไป สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ